3 3อ่ะ 1 2 3โกหกให้พ้นความผิด
ทำไง
ลงไปช่อง6เลยปื
เลื่อนมาเจอที่เดียวกัน3คนโอเค
๊ ดบาท
คนต่อไป
รู้หน้าที่ทำตามคำพูด ขึ้นไปช่อง15ปื๊ด
ได้อะไรด้วยได้ดาวด้วยเออ โอเค
4อ่ะ 1 2 3 4เลยเอาไปเลย1 ดาว 4 1 2 3 4
ใส่กระเป๋าเสื้อไว้เออดาวใส่กระเป๋าไว้เออ
4
เก่งมาก
โอ้โหชัดๆเหมือนเดิม
แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตกมาอีกแล้ว
ว้า มือไม่ดีอ่ะ คนต่อไปใครโบนัสเร็ว นะโบนัสเก่งมาก
กระโดดสไลเดอร์เนาะ รักษาคำพูดขึ้นไปช่อง20
จะเลื่อนขึ้นมาเลยเก่งมากมีดาวเปล่า
โบนัสน่าจะชนะอีกแน่เลย
เออโบนัสนี่ทำไมเก่งเกมนี้จังเลยนะฮะ
สาธุก่อนเล่น
สาธุก่อนเล่นด้วยเหรอ
สาธุก่อน
สาธุ <laughs>